สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขระบบ อิมโม รถ Mazda2 นะครับ คันนี้นะครับสตาร์ทเงียบนะครับ บิดกุญแจ on ทีนี้มาสังเกตที่จอไมล์นะครับ จะมีไฟโฮกับไฟรูปรถกระพริบแบบนี้นะครับ เวลาสตาร์ทก็ เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถตรวจเช็คระบบไฟนะครับ แล้วก็หาสาเหตุว่ามีอุปกรณ์ส่วนไหนเสียนะครับ ตอนนี้ก็เจอสาเหตุนะครับ อะไหล่ที่เสียนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องระบบสายไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้ลูกค้าใหม่นะครับ ทดสอบนะครับ หลังจากแก้ไขเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียนะครับ แล้วก็แก้สายไฟบางจุดที่มีปัญหาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ระบบอิมโมก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับเจอกุญแจ บิด on สังเกตนะครับ ไฟรูปรถนะครับ ไฟโฮนะครับ ที่เคยกระพริบนะครับ ก็ดับลงทันทีนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ รถมีปัญหา บิดกุญแจสตาร์ทเงียบนะครับ ไฟโฮกระพริบนะครับ ไฟรูปรถสีแดง ไฟรูปกุญแจกระพริบบนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทย ยินดีให้บริการนะครับ